ตอน oh my prince นะครับ วันนี้พี่ก็จะมา cast เกม Melon Playground นะครับ พูดเร็วแป๊บนึงนะครับ เพราะตอนนี้เสียงผมอะเฮ้อเสียงผมเพิ่มกลับมาได้ดีเร็วเลยเฮ้อเฮ้อพูดนี้หยุดเลยพูดนี้เป็นโรงเรียนแล้วนะเฮ้อเฮ้อไปไปไปเริ่มสอนกันอ้าวพวกเราส่งมาที่ไหนเนี่ยพวกเราส่งมาที่ไหน พวกเรามาที่ไหนกันเนี่ย เพื่อนเพื่อน เฮ้อฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ้วนกันไม่รู้ เราตายแล้วหรือเปล่า ไม่กินนะแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนแล้ว พวกเจ้ามีพิษพวกเจ้าต้องไปตาย เอ้ยพวกเจ้าต้องไปรับกรรมที่นี่10 ปีในนรกเพราะพวกเจ้า ฆ่าคน ใช่ตามกฎหมายอยู่ดีๆ แต่มีทางเลือกอีกหนึ่งเลือกคือไปต่างโลก ฮะ ไปต่างโลกเหรอใครๆก็อยากไป ใช่ไหมอ้วนเบิ้ลเออฉันก็อยากไปอ้วนกับอยากไป เอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ได้เจ้าไม่มีวันที่จะไปต่างโลกเจ้าต้องมารับกรรมที่นี่10 ปี ไม่ เอาละเดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบแล้วแล้วนะ ต่อเนื้อเรื่องจากภาคที่แล้วที่ มันโดนผีหลอกแล้วก็ตายไปทั้งหมดเลย แล้วอยู่ๆก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่งน่ะรอดเว้ย นั่นแหละ นั่นแหละบัตรแตงโมมันตายแล้ว แล้วก็มันก็ได้ส่งมาที่แอดการ์ดหรือว่านั้น เอาล่ะพระเจ้าจะรับกรรมด้วยการ เอาล่ะเดี๋ยวข้าจะเสกพระเจ้าให้ ไปคุยกับแอดการ์ดก่อนก็แล้วกัน โอมเปลี่ยนโอมเปลี่ยน แต่ต้องมีไปได้แค่คนเดียวนะ ไปคุยกันคนละหนึ่งคน เออใครก่อนเนี่ย เออฉันก่อนนั่นกัน โอเคได้ โอ้มัน คุณครับ เอออะไรอะไรเออพระเจ้าไปทำอะไรมาเหรอ ส่งมาแอดการ์ดนะครับส่งมาแอดการ์ดเหรอเฮ้ยแย่เลยละ เพราะว่าฉันตอนนี้ฉันต้องไปบำบัดจิตใจก่อนละ เอาเป็นว่า เฮ้ยบากี้มาหน่อย เดี๋ยวลุงจะไป เที่ยว โอเค เดี๋ยวให้บากี้เป็นคนดูแลก่อนก็แล้วกันเนาะ เจ้าทำอะไรผิดมาล่ะ ลุงจะได้รู้ก่อนไง ละโอ้โห มีกระดาษให้แล้ว ตรงเร็ว จะมีโอกาสที่เพื่อนของเจ้าจะอัญเชิญเจ้ามาจากนางฟ้าด้วยเนี่ย เจ้าถือว่าโชคดีมากนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวลุงขอไปธุระก่อนนะ ข้าคือเทวดา บ๊ายบาย โอ้ my god พระเจ้า พระเจ้าแน่ๆ เฮ้ยพระเจ้าแน่ๆเฮ้ยแล้วใครจะดูอ่ะปากี้ นี่เหรอปากี้ เฮ้ยนี่เหรอปากี้เนาะ ใช่แล้วข้าคือเทวดา ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นล่ะ เอาล่ะจะบอกอะไรอย่างนึงนะ เจ้าทำอะไรผิดมาเหรอขออ่อนหน่อยเนาะก็ โอ้ยเจ้าจะมีสิทธิ์ที่จะไปเกิดใหม่นะกับเพื่อนของเจ้าน่ะ เอาล่ะแล้วเจ้าจะมาอยู่ที่นี่ทำไมเหรอ ฮะ เจ้าจะมาอยู่ที่นี่ทำไมเหรอ โอ้ย เสียงเต้นหน่อย คือพอดีว่าผมอ่ะอยากจะมาอยู่ที่นี่กับไปโลดเลยนะครับ โอ้นั่นแย่น่ะล่ะโอเคแล้วข้าลงไปที่ โลกเจ้าแล้วไป หาเพื่อนเจ้าก็แล้วกัน ที่เหลือโลกหนึ่งคนอ่ะโอเคไหม โอเคครับโอเค เจ้านั่นรอตรงนั้นก่อนก็ได้นะบ๊ายบายหายตัวเดี๋ยวข้าไปก่อนนะ ไป เฮ้ย เมื่อกี้นางฟ้าคนนั้นไปไหนแล้วเนี่ยอาสาจะจีบฉันหน่อยเอ๊ะก็วีเหรอ รอนานมากเลยนะเนี่ย เอาล่ะ เนื้อน้ำมาเลยอ่ะ เสียอะไรอยู่ด้านบนอ่ะ เอาหวัดดีเฮ้ยเพื่อน หวัดดีเพื่อนเฮ้ยหวัดดีเพื่อน โอ้สวัสดี สวัสดีโพดครับ โพด สวัสดีโพดโพดโพด โอ้ยโอ้ยก็ สวัสดีพูดเหมือนกันนะเราเพิ่งเจอกันแล้วเนี่ย เฮ้ย มากัน เอ๊ะเสียงอะไรอยู่ด้านบนอ่ะ ก่อนหน้านี้ โอ้ย นายฟ้าครับผมอยากได้เพื่อนกลับมาครับ ขอได้ไหมครับ ผมถวายทั้งชีวิตก็ยอมครับจะให้เพื่อนผมกลับมาสักคนหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอเลยครับผมขอได้ไหมครับผมอยากได้เพื่อนกลับมาครับ ได้เลย ได้เลยได้เลยให้เดี๋ยวนี้แหละ ผมจะทำวิดีโอค่ะ ว่าปืนนี้มัน มีในปืนนี้ปีศาจได้ให้ผมเสียมันคือปืนไม่รู้ครับ นี่นะครับนี่คือปืนไม่รู้ครับ นางฟ้าพอจะรู้โบแซ กับปืนนี่ยังไม่เชื่อ นั่นมันปืนที่โหดที่สุดในโลกถ้าใครถือแล้วคนคนนั้นจะ โดนปีศาจครอบงำแล้วจะกลายเป็นคนชั่วแล้วคนที่จะปราบได้คือเพื่อน โอ้จริงเหรอครับผมไม่เชื่อนาฟ้านะครับผมอยากถือปืนนี้มาตั้ง10 ปีแล้วครับผมถือมาได้1 เดือนนะครับ เอาล่ะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวข้าจะเสกให้เจ้าก็แล้วกัน โอมแล้วก็กึ๋ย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 เพื่อจงมา อ๋อโอ้โหสวัสดีค่ะเพื่อนโอ้โห จินด้วยโอ้โหเพื่อนเรานี่นะไอ้บาส้มอ่ะ เออจินด้วยจินด้วย โอ้โหจินด้วยจินโอ้เพื่อน โอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะไม่ได้เจอกัน อาทิตย์เองนะ เจ้าส้มโอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพื่อนคิดถึงแต่อาย โอ้โหไปตดน้ำแล้วกันด้วยอะไรเจอ แล้วไอ้ใจกินแล้วไอ้พูดเนี่ยไปเจอสาวสวยมาด้วยไอ้ดาฟ้าดิ จิโร่จิโร่ เอาจินเลยค่ะ โอ้ย รู้มาก่อนนะครับ ที่เสกกระถาผมยัง จินหรอกครับเนี่ยผมไม่เคยรู้ก่อนเลย แต่ฉันต้องกลับไปหาครอบครัวก่อนนะโอเคไหม แล้วค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกัน บ๊ายบายลาก่อนนะเพื่อนแล้วไปค่อยเดี๋ยว ลาก่อนนะ บ๊ายบายนะเพื่อนโอ้โหไม่ใส่ก่อน โอ้บ๊ายบาย เอารีบไปกันเร็วรีบไปกันเร็วรีบจะไปหาแม่กันเร็วไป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  รีบไปหาแม่โอ้ นั่นแคบ โอ้ยไปกันแล้วเหรอครับผมยังไม่สนุกเลยอ่ะโอ้โห เอาล่ะโอ้ยทำไมรู้สึกสติหลุด สติหลุดสติหลุดโอ้สติหลุดครับสติหลุด สติหลุดครับรู้สึกว่า ปืนมันดูดวิญญาณผมครับ ครับสติหลุดแล้วครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับสติหลุด สติหลุดครับ โอ้พ่อ เพื่อพ่อกอยเลยลูกของไอ้เราสติไอ้นู่นหมอเน่มาได้แล้ว เพื่อ ข้าจะทำร้ายคนที่ผิด ทุกวันนี้ เพื่อ ก็เธอเนี่ยจริงก็เซตเพื่อนมาดี เพื่อนช่วยหน่อย โอเค เอาละซูเปอร์แมนมาแล้วโย่บีเดอะการทะเล ช่วยด้วย เออสไปเดอร์แมนมาแล้วจะพ่นใหญ่ใส่เลยสไปเดอร์แมน เอาละสไปเดอร์แมนพ่นยาเอาละสไปเดอร์แมน เดี๋ยวนี้ไอ้สไปเดอร์แมนตายไปแล้วนะเอาละนี่คือ นี่ผู้คุมตายไปแล้วนะ
เฮ้ย แกน้ำเปล่าแช่ก่อนแช่มันเย็นๆ
เตะต่อยเตะต่อย เอาล่ะไม่มีใครยอมกับข้าได้ใช่ไหม เอาล่ะนี่ เจอโกคู โกคูไม่เว้นตาย ตัวพลังขึ้นตัวเองตาย ไม่ได้เกี่ยวที่ข้าแล้วนะ เพื่อไอ้พวกโง่เอ้ย มีแค่มือข้าเท่านั้นที่ฆ่าข้าได้ ลักษณะแล้วบอกเปลือกนะเว้ย เช่นใยนั่นมันจะแข็งกว่า ซีเดียอะไรเนี่ย แพ้พลังขึ้นเต่าไอ้นี่มาแล้วโอ้ยลาดโอเมก้ามาแล้วใช้พลังขึ้นเต่า เอาล่ะแต่ฉันจะเปิดก่อนเอง เดี๋ยวอ้วนจะเปิดก่อนเองนะ เอาล่ะอ้วนจะใช้ทาง ป้องกัน จะใช้พลังคลื่นเต่าแล้วชนะทาง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ครับผมไม่รู้เลยเลยครับ เอาคือเมื่อกี้นายบ้าขั้นไปต้องทำลายหมู่บ้านฉันมาช่วยด้วยการพ่นพลังขึ้นเต่าใส่ตุ้ม คือแล้วก็กลับมาใช่แล้วใช่แล้ว อ้วนก็เป็นแบบนั้นอ้วนก็เป็นพยานได้เหมือนกันอ้วนก็เป็นพยานได้ เอาล่ะแล้วคลิปแล้ว คนทำจะจบคลิปไงเนี่ย อ้วนไม่รู้ว่าสิ ไม่รู้อ่ะ เอ้าแล้วคนทำก็ต้องจบคลิป คนทำก็ต้องจบคลิปเป็นเหมือนกันนะครับ โถ่ไอ้พวกแกไม่ยอมให้ฉันจบคลิปใช่ไหมไปตายล้อเล่นล้อเล่นน่ะ ศาสตร์ร้านนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับ เป็นแค่ การระบาย เป็นแค่การคุยกับเพื่อนนะครับก่อนจบคลิป โอเคไหมครับ โอเค ถ้าโอเคกดไลค์ด้วยหนึ่งไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ อย่าลืมเอื้อมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าไม่กดผมจะยิง RPG ที่เพื่อนคุณ จริงนะเดี๋ยวยิงให้ดูเลย เอาละไม่อยากเจ็บตัวเหมือนคลิปก่อนเลยที่โดนนิวเคลียร์ตุ้มตุ้ม ต้องไป เข้าโรงพยาบาลเลยนะ
ทำไมสติ
นั่นแหละ นิวเคลียร์ เมื่อกี้เสียงปอแปะ เอาละ ถ้าไม่ตายก็ไม่จบใช่ไหม ถ้าไม่ตายก็ไม่จบใช่ไหม ตายก็ได้ เห็นไหมไม่เจ็บเลย มันต้นถือแล้วก็ยิน เย้ เอาล่ะพอใจหรือยัง ถ้าไม่พอใจมีนะ หรือว่ายังไม่พอใจ เนื้อเรื่องยังไม่พอใช่ไหมแล้วต่อเติมให้นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ spoil ภาค3โอเคไหม วันนี้ไม่ทำคลิปด้วยโอเคไหมเมื่อ 4,000 ล้าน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 ปีก่อน ได้มีคนพบเห็นสิ่งประหลาดแล้วอยู่ๆมันก็ ต้นหอมัน spoil เนื้อเรื่องนิดเดียวนะ คือให้เดาว่าใครจะไปหาก็ต้องเต้นแตงโมกับใครอะเพื่อนเขาเลย ไม่ไปหาหีบสมบัติ เอาเป็นว่า spoil ให้แค่นี้แหละ ดูอยากจะดูอีกดูสัตว์ที่สวยงามอีกไหม ได้เดี๋ยวจัดให้แป๊บนึงแป๊บนึง นี่แหละ spoil ให้แค่นี้เห็นไหมด้านล่างนิวเคลียร์เยอะเลย ถ้าไม่อยากดูเป็นนิวเคลียร์พวกนี้ก็ยอมจำนนเธอมนุษย์ ต้นอยู่รอด เอาล่ะก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าไม่กดคุณจะดูนิวเคลียร์ที่ทั้งหมดนี่ตุ้ม ตายแน่ หรือว่าถ้าไม่พอ เราสาดสักหนึ่งสายดีกว่าให้สวยๆ จบคลิปแบบสวย แสบตา คุณคิดว่าผมมาทำไม่ให้ไร้สาระใช่ไหม คุณคิดผิด ซ่อนนี่คือไม่เหมือนคนอื่นคือจะกวนตีน ไอ้ใช่ขอโทษขอโทษ ขอโทษที่พูดคำหยาบครับ เอาเป็นว่าสารเมื่อกี้ตัดเข้าไปทิ้งเลยนะ สารเมื่อกี้ขอตัดออกนะโอเคไหม สารต่อไปที่เราจะเห็นคือ spoil นิดเดียว spoil นิดเดียวจริงๆอ่ะ ก่อนที่คลิปต้องมีระเบิด นี่อย่างว่านั้นแตงโมรุ่นหนึ่ง ตุ้ม นั่นแหละก่อนเป็นคลิปจะได้แบบนี้แหละ ให้สารมันสวยงามนิดนึง แล้วก็เราก็ต้องต่อเนาะ ถ้าหมดเล่าพันเราก็ต้องต่อกลับมาใหม่ เหมือนกลับมาใหม่เลยเห็นไหม ไว้ ส่วนสำคัญสุดตาแล้ว เห็นไหม โดดเดียวและนี่คือของนะ มองดีๆดูดิ ให้เกม Melon Playground เนี่ย ตรงเนี้ย มันเป็นตา ตรงเนี้ยมันเป็นตา มองดูดีดูดีนะ ตรงเนี้ยมันเป็นตาเว้ย เนี่ยสีดำๆเนี่ยมันเป็นตา ส่วนตรงเนี้ยเป็น มันดูเหมือนอะไรไหมครับ ถ้าเราแบบเนี้ย มันดูเหมือนกระต่ายเว้ย มันดูเหมือนกระต่าย ถ้าเราพลิกแบบนี้นะ มันจะเหมือนอะไรเลยไดโนเสาร์ ว่าจะเหมือนไดโนเสาร์ นี่คืออีเตอร์เอเซครับ อันนี้ทีเด็ดเลย มันดูเหมือนเวท โอเคแล้วเรากลับหัวฮะ
บอกตาตั้งแต่ถูก ไม่ตาอยู่บนเครื่อง